กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟ วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบ้านดงบังตำบลหนองคูอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับบั้งที่หนึ่งนครดงบังหนึ่งนะครับบั้งแรกเลยนะครับมื้อนี้ดงบังมาสองบั้งนะครับสี่สิบ แปดสิบได้ห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านลำดาบนะครับไหลตรวจตรวจลงพื้นเลยนะครับบอกลมพร้อมนะครับ บั้งที่สองนะครับเพชรพนมไพรนะครับเจ็ดสิบ เก้าสิบห้าได้สี่ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามนะครับเทพพนมนะครับเก้าสิบ สี่สิบได้สามร้อยสิบห้าคะแนนเจ้านะครับลำดาบแต่เบาใดเจ้าเสยนะครับบั้งที่สี่นะครับหง หงขาวนะครับต้องขออภัยนะครับพิมพ์ผิดหงขาวเก้าสิบ สามสิบได้เก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้านะครับนครสแนนนะครับบวกเทพอุดรนะครับสิบ สามสิบได้สามร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกสู่โลดสีนะครับสามสิบ หกสิบได้สี่ร้อยสี่สิบสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เจ็ดสายลมหนึ่งหกแปดนะครับแปดสิบ ยี่สิบได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามเออบั้งที่แปดเทพสมพรนะครับสี่สิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยแปดสิบห้าคะแนนเจ้าหมวกนะครับโอ้ยนิดเดียวกับบ่ผ่านนะครับ อีกห้าวิกับบ่ได้นะครับบั้งที่เก้านะครับชัยเมฆานะครับยี่สิบ สี่สิบได้ร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเก่งเจริญนะครับสามสิบ ห้าสิบห้าได้สี่ร้อยห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเอ็ดซอแท็กเตอร์นะครับยี่สิบ สี่สิบได้สามร้อยสิบคะแนนแพ้สิบวินะครับผมโอ้ยน่าเสียดายนะครับเป็นไฟออกลมนะครับบั้งที่สิบสองซอบุญโฮมนะครับเพียงสามสิบนะครับได้ร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับผมโอ้ยหนักนะครับ บั้งที่สิบสามนะครับนครดงบังนะครับสามสิบ แปดสิบได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับดงบังบังที่สองนะครับบังแรกได้หาสิบห้าวิแพ้อันนี้บังที่สองแก้มือได้นะครับได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนหวานเจี๊ยบบังที่สิบสี่หนึ่งอุบลนะครับสามสิบ หกสิบได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบังที่สิบห้าชัยจราจรนะครับสิบ ห้าสิบได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนเจ้านะครับบังที่สิบหกนรสิงห์เทพนะครับยี่สิบ หกสิบได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดเคยอุทุมพรนะครับเก้าสิบ ยี่สิบได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดนะครับไผ่สีทองนะครับห้าสิบเพียงสี่ร้อยได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้านะครับออกล่มนะครับออกล่มและเบาได้เจ้าได้เสยนะครับที่แรกมองหาเกือบเอาไปเอามาก็สิมองหาหมวกพุ่นละ <laughs> เก่งคักนะครับเบาคักนะครับผมว่า เจ้าได้เสยนะครับ เป็นไฟมานนะครับ บั้งที่ สิบเก้าหนุ่มเมืองศรีนะครับ ยี่สิบ ห้าสิบได้สามร้อยห้าสิบ คะแนนเจ้านะครับ อ่าพุ่มตลูติลีนนะครับยี่สี่สิบสี่สิบเพียงสี่สิบนี่โดนหนักเลยนะครับ ทางต่ำนะครับ ทางสูงกับได้เฮกันอยู่นะครับ เป็นยอมเป็นยอมนะครับ บั้งที่ ยี่สิบ นะครับท้าวผาแดงนะครับ สี่สิบ แปดสิบได้สามร้อยเก้าสิบ คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ ยี่สิบเอ็ดนครนำเทียงนะครับ สามสิบห้า เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยแปดสิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ